บัดนี้วันที่ สิบห้า กรกฎาคม หกแปด เป็นวันที่ เจ็ดสิบหก ข้าพเจ้านายรัชกิจ สอนน้อย ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ สมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรัง ปะนิพุทโธ คุเณหิ ธะระมะโน ธานี ปะระมิหิ จะ ทิสสะติ ยาวะชีวัง อะหัง พุทธัง ธัมมัง สังฆัง สรณัง คะโต ปูเชมิ รัตนะตะยัง ธัมมัง จารามิ โสตถินา สาม บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักรวาเลสุ อัตรา คัจฉันตุ เทวตา สัทธัมมัง มุนิราชัสสะ สุนันตุ สักขโมคทัง สักเคกาเมจรูเป คิริสิขะระตะเต จันทเควิมาเน ทีเปรัตเตจะคาเม ตารุวะคะหะเน เคหะวัตถุมหิ เขตตะภุมมา จยันตุ เทวชลวัสสเม ยัคขคันธัพพนาคา ตันติทันตาสนิเกยัง มุนิวาจนัง สาธโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโล อะยัมปะทันตา ธัมมัสสวนกาโล อะยัมปะทันตา ธัมมัสสวนกาโล อะยัมปะทันตา สี่ บทสวดบุพภาคณมาการ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ห้า บทสวดไตรสรณคมนาปะทะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา เจ็ด บทสวดติรัตนมาปนคาถา พุทธังนะเมระนะภูตะสาลีรจิตัง ธัมมังนะเมระนะภูตวิสุทธิสารัง สังฆังนะเมระนะภูตสุสีลทิฏฐิ เอตังนะเมติรัตนัง รัตนัตยวหัง สัมมาสมาโมสาริตวัตถุวิเศษภูตัง อัญโยยายะยุตตะขุนะโยภวสัพพวัตตัง อสุมิตยัมหิปิตเทวะยถาทิทันเต เอกังวินาตติตะเลสัมภเวนา โลเกกถาจิจเรจิปตุภูตังคัมภีรายนังสยัง อาทิอติทุตทัสสถัง วิญญูหิปันติตาชเนหิวิชัญญรูปังโลกัมหิเกหิจิกทันจรุปนิพนียังเกสันจิสุรทุวิติตังกุณกายตายนาเมหิเยวะชนะตายสุวสัมปิ สมุปัสสตังนมาสิปัสสุทธาปสาทานัง ปัญญิติกานามาสมุตตมาปุณณภูมังทุคาปมุตตนะมุขาสรังคตานังปูชาละหิสุปรมังอภิปูชนยังนิพพานะสัจฉิกิริยายุปันนสายิทัง ธัมมาสกิเลสมาโสธานสิทธิยาจะสาธุหิอัฏฐกุสเลหิปุสวนียังปานิหิจปิสานังคณมียะเมวะตัสมาอิตังนินนังปสนานังคตัมหะ รัตตินะทิวัง คณะเนสุนมัสสมานาปูเชมะจาปิสัสตังสุปันนสจิตตาตถานุปาลิยริยสตารตาจะปุญเยนะตถาสุกาเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะจะสตาปิสุปฏิโหตุโยเจทะธัมมาวินัยยัมหิปานะภูโตโลกุตสลาภิตมาโยนิโยชปุโชสุโพชังตัสโสปานิสา ยะจะยายะอยัมปิโหตุวัตุตตะเยปริจิโตสุปสาทกาโล แปดนามาการสิทธิคาถาโยจักขุมาโมมหาลาปะโทสมังวพุทโธสุกโตวิมุตโตมาลัสสะภาสานิโมตยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยังพุทธังวรันตังศิลสานามามิโลกัสสะนาทันจะ วินายากันจะตันเตชะสาเตสิโหตุสพันตรายาจะวินาสเมตุ ธัมโมทะโชโยวิยตัสสะสตุทเสสิโลกัสสะวิสุทธิมังคัง นิยานิโกธัมมทารัสสาธาลีสตาวโหสันติกาโลสุจินโนธัมมังวรันตังสีสานามามิ โมหปะทะลังอุปสันตทาหังสันเตยสาเตสิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมตุ สัทธัมมเสนาสุขตานุโคโย โลกัสสะปาปูปะกิเลสติเชตาโสสันโตสยังสันติโยชโกจา สวาคาตธัมมังวิชิตังกโรติ สังฆังวรันตังศีลสานามามิพุทธุอานุพุทธังสัมมาสีลทิฏฐิงตันเตเชสาเตสิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมตุ ข้าบทสวดนโมกะทกะคาถานโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหเสโนนะโมตมะธัมมัสสะสวาคาตัสเสวะเตนิทะนะโมมหาสังฆสสปิวิทุตสีละทิติโนนะโมโอมาตายารัทสะรัตนัตยัสสะสตุกังนะโมโอมากาติตัสสะตัสสะวัตถุตตายสปินะโมกาลปภาเวนะวิคัจฉนุอุปัทวานะโมกาลานุภาเวนะทุติโหตุสัพพทา นะโมกาลัสสะเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชวา สิบบทสวดมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหรติกปิลุทุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงมัจจะเตหิภิกขุสเตทิสัพเพเหวะอาหันเตหิสทาหิจโลกาทุหิ เทวตาเยปูเยนะสนิปาติตาโหติภควันตังทัสนะนายะภิกขุสังกัจจะตะโคจตุนังสุตาวสากายิกานังเทวนังสัทเททโหสิอยังโคภควาสักเกสุวิหารติกปิโลทุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิสทาหิจะโลกาทูหิเทวตาเยภูเยนะสนิปาติตาโหติภควันตัง ทัสสะนายะ ภิกขุสังฆัจจะ ยันนูนะ มะยัมปิ เยนะ ภะคะวา เตนุปะกะสังกะเมยยามะ อุปะสังกะมิตวา ภะคะวะโต สนิเก ปัจจกาคถาภาสยามาติ อะถะโขตาเทวตาเสยยะถาปินะมาภาลิวาปุริโสสัมมัญชิตังวา พาหังปสาเลยะภาสาลิตังวาพาหังสุมิเชยะเอวะเมวะ สุทธาวาเสสุเทเวสุอัตตหิตาภะคะวะโตปุตตะโตปตุระหังสุ อะถะโขตาเทวตาภะคะวันตังอภิวาเตทวาเอกมันตังอะทังสุเอกมันตัง <coughs> ทิตาโคเอกเทวตาภะคะวะโต สนิเกมังคาทังอภาสิมหาสมโยปวนัสมิงเทวกายาสมคตาคตัมหะอิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิสังคันติ ตะโคปาลาเทวตาภะคะวะโต ทันนิเกอิมังคาทังอภาสิตตาลภิกขโวสมาททังสุจิตตังอัตโนอุชุมะกังสุสารติวะเนตานิคาเหตวาอินหะริยานิรคันติบันทิตาติอะโคปาลาเทวตาภะคะวะโตทันนิเกอิมังคาทังอภาสิเชตวา คีลังเชตวาปรีคังอินทคีลังโอหัจจะมะเมชาเตจารันติสุทาวิมาลาจกุมาตาสุตันตาสุสูนาคาติอะโคปาลาเทวตาภะคะวะโตสันติเกมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังกตาเสนะคตาเตหมิสติอายปายาภูมิปาหยา มา มานุสังเทหังเทวกายังปปิรูปสันติติอัตโคภควาภิกขุอมันเตสิเยภุเยนะภิกขเวสัสสุ โลกธาตุสุเทวตาสนิปาติตาโหติตคาตังทัสนะนายะภิกขุสังฆจะเยปิเตภิกขเวอเหสงอตติมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตตัมปิภควันตานังเอตปะมริยะเมวะเทวตา สนิปาติตาเหสุงสยทาปิไมหังเอตาหิเยปิเตภิกขเวภวิสติอนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตตัมปิภควันตานังเอตปะมริยะเมวะเทวตาสนิปาติตาภวิสติสยทาปิไมหัง เอตาระหิอจิกิสมิภิกขเวเทวกายานังนามามิกิตยิสมิภิกขเวเทวกายานังนามามิเทสิสมิภิกขเวเทวกายานังนามามิตังสุนาถสาธุกังมนสิกโรธาภาสิสมิติเอวัมพันเตติโคเตภิกขุภวโตปัจจโสสุงภควะเอตโทจะ ติโลกมนุกัสสามิยถาภุมมาตทัสสิตาเยติตา ทีริคาพลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวาสัตลีนาโลมหังสาสัมพุโนโอทาตมานาสาพุทธาวิปัสสนมาวิลาพินโยปัญจสเตยตวะ วะเนกปิโรทเวตโตมาดีสัทธาสาวเกสัสนีละเต เทวกายา อภิกันตา เตวิชานันทะ ภิกขโว เตจะอัตตปะมะกะลุงสุตวาพุทธัสสะสาสนัง เตสัมปตุระหุญาณังอมนุสาทัสสนัง อเปเกสตมัตถคุงสหสังทาสตาลิงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสาธรรมทัสสุงอเปเกนันตมัตถคุงทิตาพพาพุทธาหงตัญจะสัพพัง อภิญญายะวาคิตวานะจักขุมาตโตมณีสถาสาวเกสาสเนระเตเทวกายะภิกันตา เตวิชานาถาภิกขุเยโวหังกิตยิสมิคิลาหิอปนุปโส ตัสสะสังวจะวยคาภุมมากะปิวัตโทวา อิจิมันโตชุติมันโต วันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกขมุงภิกขุนังสมิติงวนังสสหัสสาเหมวตา ยะคานานาตวานิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกขมุงภิกขุนังสมิติงวนัง ลาตาคีลาติสหัสสายะคานานาตวานิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนะวันโตสัสสิโน โมทมานาภิกขมุงภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสลาสสหสายาคานานาตวานิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนะวันโตสัสสิโนโมทมานาภิกขมุงภิกขุนังสมิติงวนัง เอสามิตาปัจจสตายคานานาตวานิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนะวันโตสัสสิโนโมทมานาภิกขมุงภิกขุนังสมิติงวนังภุมพิโลราชากูเวปุรสานิเวสนังปิญโยนังสัตตสหัสสัง ยัคขานังปยุปสาสติกุมพิโลราชาหิโกโสปาคาสิมิติงวนังปุริมันจาติสังราชาตตะละโทภาสาสติคันธพานังอธิปติมหาราชาสัสโสพุทธปิตสะภโวอินนามามหาปราอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตสัสสิโนโมทมานาภิกขมุงภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจาติสังราชาวิรุฬโหทัพสาสติกุมภาทานังอธิปมหาราชาพุทธพุตตาปิตสะภโวอินทนามามหาปรา อิทิมันโตชุติมันโตนามันโตสัสสิโนโมทมานาภิกขมุงภิกขุนังสมิติงวนังปัจฉิมันจาติสังราชาวิรูปโคภาสาสตินาคนังอภิติอธิปติมหาราชายสโสพุทธปิทัสสะภโวอินทนามามหาปราอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตสัสสิโนโมทมานาภิกขมุงภิกขุนังสมิติงวนังอุตตรัญจติสังราชากุโลตปสาสติยคนังอธิปติมหาราชายสโสพุทธปิทัสสะภโวอินทนามามหาปราอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตสัสสิโนโมทมานาภิกขมุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมาทิสังตตาลโททักขิเนนะวิรุณโคปัจฉิเมนะวิรุปโคกูเวเอโลอุตลังทิสังชตาโลเตมหาราชาสัตมันตาจตุโลทิสาทันทันลมานาดทังสุวเนกปิวัตุเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคุวัญจนิกาสถามายากุเทนทุเวเทนทุวิภูจวิภุโตสหจันทโนกามเสตโทจากินิมันถุนิมันถุจะปนาโทโอปะมันโยจะเทวสุโตจะมาตาลีเจเสโนจะคันธโพนโรราชา โนสโพ อาคูปัญจสิโคเจวัตติมพลูสุยวัชสาเอเตจันเยตลาชโนคันธพาสหราชุปิโมธมานาภิกมุงภิกขุนังตมิติงวนังอทาคูนภาสานาคาเวสาลาสัทหตชกากัมพลตัสลาอาคูปายคาสายาติปิยามุนาตตาลตถาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสภาคาสิมิติงวนัง เยนะคาราเชสาสาหารันติทิพาทิชาปคีวิสุทธจักคูเวหยาสาเตวนัมปัจจปตาอิจลาสุปันนาอิติเตสานามัง อภยันตตาธนานาคาราชานามาสิสุปันโตเคมมากาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิโปหายันตานาคาสุปันนาสนนามะกังสุพุทธังชิตาวชิรหัตเทนะสมุทังอสุราสิตาปตาโลวสาวัสเสติอิติมโตเชรสิโนกาลกัญชามหาพิตมาอสุราธานเวคสาเวจิติสุติจิปาหาราโทนมุจิสหสตัญจะปริปุตตานังสเพเวโรจนามากาตันในหิตวาภริงเสนังลาหุพัตมะปาคุมุง สมาโยธานิพัทันเตภิกขุนังสมิติวนัง อาโปตเทวาปทวีจะ เทเตโชวายโยทคตามุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมตสาสหะเมตตากรุณายิกาอาคูเทวายาสติโนทเสเตสสาธากายะสเพนานัตตวานิโนทิมันโตชุติมันโตวนามันโตสติโนโมธมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนัง เวนทูจะเทวาสหลีจะอสมา <coughs> จะทุเวอมาจันทสูปานิสาเทวาจันทมาคูบุริคิตาสุยสูปานิสาเทวาสุริยามาคูบุริคิตานักขตานิปุรคิตวาอาคูมันทวะละหกาวสูนังวสาโวเสตโตสโกปาคาปุริตโทสเตเทธาทากายะสเพนานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตอนวันโตสัสสิโนโมธมานาภิกมุงภิกุนังสมิติวนัง ทาคูทาภูเทวาชนะมัคคิคาเรวะอาริทกาจโรชาจะอุมาบุพาสิโน <coughs> วรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอาชนีกา สุเรยรุจิราอาคู อาคูวสานเวทิโนสเตเตธาทากายะสเพนะนัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานามันโตสติโนโมธมานาภิกมุงภิกุนังสมิติวนัง มานามหาธรรมนามนุสามนุสุตมาเทธาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาทาคูหารยาหารโยเทวาอเยจโยทิตวาสิโนปารามาคามหาปาราคาอาคูเทวายาสติโนสเตเตธาทากายาสเพนานัตตวานิโนทิมันโตชุติมันโตวานามันโตสติโน โมธมานาภิกมุงภิกุนังสมิติวนัง ภกากลุมมหาลุนาอาคูเวคณสาทะโอทาราคยหาปาโมคะอาคูเทวพิจคณาสามัตตาทังคชามิสกาจายาสติโนทะเนยังอาคาปชุนุโยทิสาภวิสติกเทเตธาทากายาสเพตานัตตวานิโนทิมันโตชุติมันโตวานาโตสติโนโมธมานาภิกมุงภิกุนังสมิติวนัง ทีมิยาตุริตายามาคตกาจายาสติโนสัมปิติกาลาลามาเสตถาโชตินามาจาสวานิมมาลติโนอาคูทาคูปรณิมิตาเทเทธากายาสเปนานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานาโตสติโนโมธมานาภิกมุงภิกุนังสมิติวนังสเทเทเทวานิกายาสเพนานัตตวานิโนนามันวะเยนะอคันชงเยจันเยสติสาสหปพุทธชาติมัคคีลังโอคตินามาสวังสคีโมคตาลังนาคังจันทังวาสิตาติตัง <coughs> สุภาลมหาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมโตสหะ สันนังกุมาโรติโสจะโสภาคาสมิติงวนัง สหัสภะ ละมโลกานังมหาพลมหาพิทัติอุปปันโนชิติมันโตเพธมากายโยยาสสิโสสเสทะอิสลาอาคูปัญเจกวสติโนเตทัจจะมัจจโตอาคาหาริโตปา ปาริวาริโต เตจะสัพพเพอภิกันเตสินเทเทวีสภาละมหาเกมาละเสนาอภิกามิปัสสกันหามันทิยัง เอถะคณะทะ พันธะราเคนะพันธะมัทุโวสมันตาปริวาเรธะมาโวมุติทะโกจินังอิติตันตะมหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปานินาสัมมรหัจจาสลังกัตตวาเพระวัง อัทาภุสโกเมโคธนะยันโตสเวชุโกตถาโสปจุทาวัตติสังกุโท อัสยังวเสสัจจะสัพพังอภิญญายะวะคิตวานัจจกุมาตโตมณิสถา ทาวเกสาสเนระเตมะระเสนาภิกันตาเตวิชานาถาภิกโว เตจะอัตตปะปะกะลุงสุตวาพุทธศาสนานังวิตาลขีหิปกามุงเนสังโลมัมปิทยงสพเพวิจตังสังฆามาพยาติตายสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิสาวเก เตชเนสุตาติ สิบเอ็ดบทสวดมังคลสุตตังอเสวนาจะพาลนังปันติตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนีนายังเอธัมมังคลมุตตมังปฏิรูปเทสาวาโสจะปุเพจะกตปัญญุตา อัตสัมมาปานิธิจะเอธัมมังคลมุตตมัง พาหุสัจจัญจะสิปัญจะวินัยโยจะสุขิโตสุภาสิตาจยาวาจาเอธัมมังคลมุตตมังมาตาปิตุปทานังปุตตทาลสลังโห อนาคุลาจกัมมันตาเอธัมมังคลมุตตมังทานันจะธัมมจริยาจะยาตกานันจะสังโหนวัชชานิกัมมานิเอธัมมังคลมุตตมังอารติวิรติปปา ปัจฉปนาจะสัญญมูอัปปมาโทจะธัมเมสุเอธัมมังคลมุตตมังคารโวจนิวาโตจะสุตถีจะกตัญญุตากาเลนะธัมมสวนังเอธัมมังคลมุตตมัง ขันธีจะโสวัจสตาสมานานันจะทัสนังกาเลนะธัมมสากัจฉาเอธัมมังคลมุตตมังตโปจะภุมมาริยจัญญาอริยสัจจานะทัสนังนิพพานะสัจฉิกิริยาจะเอธัมมังคลมุตตมังพุทธัสสะโลกธัมเมหิจิตตังยัสสนกัมปติอโศกังวิรชังเขมังเอธัมมังคลมุตตมังเอตทาทิสานิคตวาสัพพธัมมปราชิตา สัมพัทธโสตถิงคัจฉันติตันเตสังมังคลมุตตามันติสิบสองบทสวดรัตนปริต ยังกินจีวิตังอิทาวาหุลังวาสเกสุวายังรัตนังมณีตัง นาโนสมังอธิอทาคตาเนนะ มิทัมปิพุทเทระนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุติโหนตุขยังวิระคังอมตังมณีตังยทัชคาสกยามุนีธรรมหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัติกินจิสัมปิธัมเมนะนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุติโหนตุ ยัมพุทธเสฏโฐปริวัณณยีจุจิง สมาธิมานันตะลิกัญญามาหุสมาธินาเตนะสมา นามาวิชติอิทัมปิธัมเมนะนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุโหนตุ เยปุคลาตกสตังปสทาจตาริเอตานิยุคานิโหนติ เยทักกิเนยสุขาตัสสะสาวกาเอเต สุทินนานิมหัพพลานิอิทัมปิสังเคนะนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุโหนตุ เยสุปยุตตามนัสสาทันเหนะนิกามิโนโคตมันสาสนัมหิเตปฏิปตามตังวิไคหะละทามุทานิพุติงปุญญามานาอิทัมปิสังฆังสังเคนะนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุโหนตุ กีนังปุรานังนวังนัตถิสัมภวังวิรัตจิตตายะติเกภวสมิง เตขีนะพีชาวิรุณหิชันทา นิพันติทีลายธรรมปฏิโปอิทัมปิสังเคนะนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุติโหนตุ สิบสามบทสวดธรรมบทสหัสวรรค์ อัตตาหเวทิตังสยโยยาจายังอิตลาปชาอัตตันสะโปตัสสะนิจังสัญญตะจาริโน เนวะเทโวนะคันทโพนะมาโลสหพมุนาอิชังอิตังอปชิตังกายลาตถารูปสะชันตุโน สิบสี่บทสวดเกสพุทธสูตร ภาสิทมิตังเตนะภควตาจนตาปสตาอรหัตตาสัมมาสัมพุทเทนะเอทัตตุมเหมาอนุสเวนะมาปรมัปปลายามาอิติกิริยามะปิจกสัมปทาเนนะมาตกเหตุนามา นายคาเหนะมาอากาอลปปจตะเกนะมาทิฏฐินิชานะคันติมาปัปปลูตายมาสมโนคลุ ยะถาตุมิหิอัตนะนาวะนาชาเนยะทะอิเมธัมมากุศลาอิเมธัมมาสวัชชาอิเมธัมมาวิญญูหานติอิเมธัมมาสมตตาสมทินาอิหะหิตายะสุขายะสังวัตตันติ อัตตุมิหิอปชาเฮยาทะยะถาตุมิ หิอัตนะนาวะชาเนยะทะอิเมธัมมากุศลาอิเมธัมมานวชาอิเมธัมมาวิญญูปสัทธาอิเมธัมมาสมตตาสมทินาอิหะตายะสุขายะสังวัตตันติอัตตุมิหิอุปสัมปัชชะวิหาเรธาติ สิบห้าบทสวดอุปเนยสูตร อุปเนยติชีวิตปะมยุงชลุปติตาสานาสันติตานาเอตังพยังมรเนเปขมโนปุญญานิกลิทาสุขหาวนิอุปวนิยติ ชีวิตปะมยังชลุปติตาสานาสันติตานา เอตังพยังมรเนเปขมโนโลกมิทังปชาหิ ทันติเปโคโยทักเกเยนะสังยโมวาจายอุสเจตสาสังตสะเปตสะสุขายะโหติยังชีวมโนปกโรติปุญญังธัมโมหเวรคติธรรมจาริงธัมโมสิจโนสุขามหาวติเอสานิสังโฆธัมเมสุจิเนนทุกติงอจติธรรมจารีสัพเพสังขารานิจติยถาปัญญายาปัสสติอัฏฐนิพินติขุเกสัมโคสุติยาสัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายาปัสสติอธินิพินติทุเกเอสมิโคสุติยา สัพเพธัมมานัตตาติยถาปัญญายาปัสสติอัฏฐนิพินติทุเกเอสมิโคสุติยา สิบหก บทสวดอปัณณกชาดก อปัณณกทานเมเก โทติยังอาหุตกิกา เอตทัญญายะเมธาวิตังคันเหยะอปัณณกัง พาหุงเวสรนังยันติปัตตานิวนานิจะอารุมะเขตยานิ อมนุสาพยติชิตาเนตังโขสนนังเคมังเนตังสนมุตตมังเนตังสนมาคัมมาสัพพทุขาปมุจจติ โยจะพุทธัญจะธัมมัญจะสังฆัจจะสนังคโตจัตตาริอริยสัจจานิสัมมัมปัญญายปัสสติทุกขังทุกขสมุปทาง ทุกขัสสะจะอติกามังอริยัญจะตทังคิกังทุขูปสาคมีนัง เอตังโคสรนังเคมัง สันมุตตมังเอตังสัมมาคัมมะสัมพทุขาปมุจจติ สิบเจ็ดบทสวดภัททเทกรัตตคาถาอติตังนาวะคเมยะนปติกังเคอนาคตังบุคคลไม่ควรหวังสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยถาตีธัมมหินันตังอปันตะอนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปุญจะโยธัมมังตตะตตะวิปัสสติอสังหิรังอสังคุปังตังวิทามนูพลูหเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแงนไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัจเชวะกิจตมาปังโกชัญญามรณังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้และเขาจะจูความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังคลันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะว่าความผัดผิดผัดเพียงกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหารมาตาปิงอโหรตมันติตังตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอธิคติมุนิติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทำอะไรคือแลนั้นว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล สิบแปดบทสวดพิณหปัจจเวกขณปะทะ ชราธัมโมหิชรังอนัตติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมหิพยาธิงอนัตติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณธัมโมหิมรณังอนัตติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมนาปิหินานาภโววินาภโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกัมมัสสโกมหิธัมมทายาโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิเสรโนเรามีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปะปะกังวาตัสสะทายาโทภวิสมิ เราทำกรรมอะไรไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราต้องได้รับผลกรรมนั้นๆสืบไป เอวังอัมหิหิพินหังปัจเจเวกิตพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันเถิด สิบเก้าบทสวดเทวตาอุยโยชนะคาถา ทุกขปตาจนิทุขาพยปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโน เอตตวาตามิหิสัมมตังปุญญาสัมมทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัพปติทิยาทานังนทันตุทัทายะสีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาวิลาตาโหนตุขัจจันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาภลปตา ปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเดเชนะละขังพันธามิสัพพโส บทที่สิบบทสวดเทวตาปฏิทานาคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทุเปคะเลโพธิคะเลทหิงหิงตาธัมมนาทาเนนะภวันตุภุชิตาโทตทิงอโลนเตธาวิหารมันทะเลเทราจมัชชานวคาจปิกโวอารามิกาทานาปฏิอุปสกา อาคามัจเทสานิขมาเอสราสัมปานภูตาสุกิตาภวตุเตกาลพุชาเยปีจะอสัสมวาสังเทชตาทัทโวปปาติกานิยานิกังธรรมวรังปฏิดาจเต อเปปิทุกขสะกโลนตุสังขยังธาตุจิรังสตังธัมโมธรรมทาจะปุคลาสังโฆโหตุสมคโวอตายะจหิตายะจะอัมเหระคตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนอุตทิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเต ยี่สิบเอ็ดบทสวดสัพพปฏิสัพพปฏิทานคาถา ปุญญติทานิกตัสสะยานัญญานิกตานิเมเตสัจจะภาคิโนโหนตุสัตตานันตาปามานะกาเยปิขวนะวันตยา มยังมาตาปิตาทโยติทราเมจาปะยะทิตวา อัญเยมัชชตะเวลิโน สัตตาดิทันติโลกสมิงเตภุมมาจตุโยนิกา ปัญเจกัจจตุโวกาลาสังสรันตาภวาภเวยาตังเยปฏิทานัมเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนัมปชานันติเทวาเสตัง นิเวทยุง มายาทินนานะปุญญานังอนุโมทนาเหตุนาสัพเพสัตตาสทาหนตุอลเวลาสุขาชีวิโนเคมัมปทัญญาจาปปนตุเตระสาจิตตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญในข้าพเจ้าในบัดนี้ และแห่งผลบุญอื่นทั้งหลายที่ข้าพเจ้าทำแล้ว คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณ มีบรรดาและบิดาข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือไม่ได้เห็น และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลก เกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ ก็สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดยังไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงทางเกษมเถิด ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้น จงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสวดสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศโดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิงห์สร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ บุญกุศลของข้าพเจ้าอันเกิดทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จในเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติ บริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาญาณ เจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ คือ อายุ วรรณะ สุขะ พละ เทอญ ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่าน สาธุ